ดีแม็กเครื่อง สองพันห้า นะคะ บูท สามสิบห้า ไม่เกิน สี่สิบ ใส่เป็นผ้าสลับก้อนกับหวีสองชั้นสเต็ปนิ่ม ตอนมามีอาการยังไงบ้างคะ
ลื่นมาครับ
ของเดิมพี่ใส่อะไรมานะคะ เดิมปะหรือว่าไหนเอ่ย
ไม่แน่ใจมันเป็นครับ
ตอนมาคลัตช์แข็งไหมพี่
แข็งครับ
ใส่เดิมมาตอนแรก
ใช่
อันนี้เคยขับก้อนมาไหมหรือว่าครั้งแรก
ไม่เนี่ยเนี่ยเพิ่งเริ่ม
อันนี้ขับก้อนครั้งแรกนะ
นิ่ม
สเต็ปก้อนนะ หวีสองชั้นเป็นไงบ้างความนิ่ม
นิ่มครับเหมือน <laughs> นิ่มเดิมๆอ่ะ
ไม่แข็งนะลูกค้า
ไม่แข็งครับ
เดี๋ยวลองเหยียบคลัตช์แช่ไว้เลยค่ะ ปล่อยคลัตช์ค่ะพี่ ปล่อยคลัตช์ เหยียบคลัตช์ ปล่อยคลัตช์ค่ะ ไม่มีเสียงดังนะ
ไม่มี
เดี๋ยวลองเหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าดูทุกเกียร์เลยว่าเข้าเกียร์ง่ายไหม
ตก
ยังไงมันเข้าเข้า
เข้าง่ายทุกเกียร์นะคะ
ง่ายครับไม่มีตัด
เดี๋ยวลองปิดประตูเดินหน้าถอยหลังดูค่ะ ว่าสั่นไหม สั่นประมาณไหน อันนี้คุณลูกค้าเก่านะคะ พา ลูกมาทำ สั่นไหมคะ
ตัดตัดนิดหน่อยครับ
มีนิดนึงนะคะเดี๋ยวสัมผัสหน้ากันเต็มลานอินมันก็จะหายนะ
ครับ
ลูกค้ามาจากไหนเอ่ย
ใส่ซี่ครับโอเค
โอเค อันนี้เอารถตู้มาทำรอบนึงแล้วใช่ไหมพี่ อันนี้แนะนำมาทำอีกคันหนึ่ง มีอะไรอยากแนะนำบอกต่อลูกค้าท่านอื่นไหมราคาเป็นไงบ้างพี่
ก็ ราคาสบายกระเป๋าครับมาที่นี่จบเลยครับไม่ต้องกังวลเรื่องแข่งเรื่องอะไร
โอเคค่ะ จบงาน ดีแม็กนะคะ
ครับ